ด่านที่ 1 Habitable Zone
โอ
โซนอ้ยู่อาศัยได้
นาย
ความยากในการเอาตัวรอด
โดยที่ไม่รู้จักกันเนี่ยนะไม่รู้จักกันเนี่ยนะ
ระดับ 1
อ๋อรู้จักอ๋อนึกถึงคนที่รู้จักกันอ๋อ
ปลอดภัยมั่นคง จำนวน Entity ต่ำมาก
อ๋อ ค่ะค่ะน่ะล็อกค่ะขอบคุณค่ะน่ะล็อกค่ะ
ด่านที่ 1 เป็นด่านที่ 2ของ
ค่ะค่ะสวัสดี
The Back Room คำอธิบาย ด่านนี้จะมีลักษณะเป็นโกดังขนาดใหญ่ ที่ถูกล้อมรอบไปด้วยพื้นและผนังคอนกรีต ในบางครั้งคุณอาจจะเห็นเหล็กเส้นที่อยู่ตามจุดต่างๆ และหลอดไฟสลัวๆติดอยู่ตามกำแพง และหมอกที่ลอยต่ำแบบไม่ทราบที่มา
เจกี่โมงแล้วอ่ะเนี่ยลูก
ซึ่งทำให้ในบางครั้งจะมีหมอกรวมกันเป็นแอ่งน้ำในด่านนี้ ในด่านนี้ก็จะมีน้ำและไฟฟ้าที่สม่ำเสมอ และในด่านนี้ก็ยังมีลิฟต์บันไดหรือว่าโถงทางเดินอีกด้วย อะไรคือโถงทางเดินโถงทางเดิน
เจตอนนี้กี่โมงนะเจ
ภายในด่านนี้ก็จะมีลังเสบียงที่สามารถที่จะโผล่ขึ้นมา หรือหายไปได้ทุกเมื่อ โดยสิ่งของที่จะอยู่ในลังเสบียงนั้น ก็จะมีทั้งของที่จำเป็นและไม่จำเป็น และขอแนะนำเลยนะว่า ถ้าจะเปิดให้เปิดด้วยความระมัดระวัง ลังนี้ แต่ลังนี้เนี่ยก็ยังเป็นทรัพยากร หลักๆของด่านนี้เลย นอกจากนี้ยังสามารถที่จะเจอภาพวาดบนกำแพง ได้อีกด้วย และรูปภาพนี้ก็สามารถจะหายไป ตอนไหนก็ได้ ที่ไม่มีใครมองรูปนั้นอยู่ หรือว่าไฟ นั้นดับลง ซึ่งก็แน่นอนว่าหมายถึงว่าไฟสามารถดับได้ ซึ่งมันอาจจะดับเป็นนาทีจนถึงหลายชั่วโมงเลย ซึ่งในช่วงเวลานี้ Entity จะออกล่า แต่ Entity พวกนี้มันจะหลีกเลี่ยงแสงไฟและคนกลุ่มเยอะๆ และถ้าคุณต้องการนอนในด่านนี้ แนะนำให้ถือของที่ต้องการติดตัวไว้ด้วย Entity ที่มีการบันทึกว่าอยู่ในด่านนี้ก็จะมี Dollar Failing ไว้ผู้ใหญ่ How Skin Sealer Scratcher แล้วก็อย่าลืมนะครับ มีเจอรี่ด้วย แต่เจอรี่เนี่ยเขาอาจจะไปที่ด่านอื่นๆก็ได้ แต่ก็มีนะ ความจริงแล้วมันก็มี มาพูดถึงฐานทัพกันบ้างนะครับ ซึ่งกลุ่มที่ถูกบันทึกไว้เนี่ยก็จะมีหนึ่งเลยนะ เป็นฐานอัลฟาของกลุ่ม MEG หรือ Major Explorer Group แล้วก็ฐานการค้าของกลุ่ม BNTG หรือ Backroom Non-Line Trade Group ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แยกตัวออกมาจากกลุ่ม MEG หรือกลุ่ม MEG ซึ่งเขาก็ได้ตั้งเมืองขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ และตั้งชื่อว่า Trader Keep ฐานการค้า ซึ่งมีผู้อาศัยอยู่ 402 คน สิ่งที่สำคัญที่สุดใน Trader Keep นะ คือ Trader Vault นั่นเอง Trader Vault ห้องนิรภัยของผู้ค้า ซึ่ง Trader Vault เป็นโถงทางเดินยาวๆ ที่จะมีประตูลงรถอยู่ด้านข้าง โดยที่แต่ละห้องก็จะมีสิ่งของมากมายมากมายเลยนะ แล้วก็จะมีติดป้ายไว้ว่ามันเป็นหมวดหมู่อะไร ความพิเศษก็คือของในห้องอาจจะหายไป หรือไปโผล่ที่อื่นได้ หรืออาจจะมีของที่ไม่เคยเก็บโผล่มาก็ได้ ไหนนี้ แต่มันก็จะมีของอยู่หนึ่งชิ้นครับ ที่ไม่เคยหายไปไหนก็คือรถ Ferrari 250 GT Series ปี 1952 สีฟ้านั่นเอง และกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่ม Tom Diner หรือร้านอาหารของทอม ซึ่งทอมนั้นเนี่ยเป็นเชฟที่มาจาก Front Room ร้านนี้มีอาหารล้นเหลือจากการเติมเสบียงของกลุ่ม BNTG หรือกลุ่มที่พูดไปเมื่อกี้ทุกๆ 2-3 เดือน ทอมเป็นคนที่เป็นมิตรและมองโลกในแง่ดีมากๆ และร้านอาหารของเขาก็เอาไว้เป็นศูนย์รวมทางสังคมเล็กๆ แต่ถึงจะมีกลุ่มมากมาย แต่ว่าที่นี่นั้นใหญ่มากแทบไม่มีที่สิ้นสุด และยากมากที่จะสำรวจได้ทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอกับกลุ่มพวกนี้น้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้น คุณก็ควรที่จะออกจากด่านนี้ หรือคุณจะหา กลุ่ม แล้วคุณจะไปอยู่ที่ไหนยังไง แต่ถ้าคุณต้องการออกจากด่านนี้ นี่เลยครับ แต่มาเริ่มจากทางเข้ากันก่อน ในด่านนี้เนี่ยมีทางเข้าหลายทางมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่ทางเข้าจากเลเวล0นะครับ no clip ที่เลเวล0การเปิดประตูธรรมดาธรรมดา ในแต่ละด่านมีโอกาสที่จะมาที่เลเวลนี้เช่นกัน การปีนต้นไม้ในเลเวลที่ 11.1 ตอนจบของอีเวนท์ที่ 5 ของเลเวล 92 การผ่านบททดสอบของ The Animate King นะครับ ในเลเวล 94 ทางออกนะ ทางออกก็คือสำรวจด่านที่ 1 ไปเรื่อยๆนะครับ คุณจะมีโอกาสที่จะพาไปด่านที่ 2 ถ้าหากคุณเจอรู รูคืออะไร รู รูเลยคนภาคกลางครับ <laughs> ไม่ได้ภาคไหนนะ ภาคกลางนะครับ ถ้าคุณเจอรูที่กำแพง ถ้าลอดช่องเข้าไปได้ โอ้ หิวเลยนะ คนละลอดช่องนะ คุณก็จะไปโผล่ที่เลเวล19 แต่ถ้าหากคุณ noclip ที่ภาพวาดบนเพดานได้ครับ ก็